วิชาหน้าที่พลเมือง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 บายครูอุค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนรู้กันในเรื่องของหน้าที่ของประชาชนนะคะ ก่อนอื่นนั้นเราไปทราบจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนบอกความสำคัญของหน้าที่ของประชาชนได้ 2. นักเรียนจำแนกบทบาทหน้าที่ของตนเองได้ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้วนะคะ ให้เด็กๆไปเรียนรู้พร้อมๆกันในคลิปวิดีโอต่อไปนี้เลยค่ะ ไปกันเลย
กฎหมายรัฐธรรมนูญได้กำหนดหน้าที่ของประชาชนไว้ดังนี้ 1. หน้าที่จะต้องดำรงไว้ซึ่งชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย 2. หน้าที่จะต้องเคารพสิทธิเสรีภาพผู้อื่น 3. หน้าที่ในการป้องกันประเทศ 4. หน้าที่ในการรับราชการทหารตามกฎหมาย 5. หน้าที่ในการเสียภาษีอากร 6. หน้าที่ช่วยเหลือราชการที่กฎหมายกำหนด 7. หน้าที่ได้รับการศึกษาอบรมตามที่กฎหมายกำหนด 8. หน้าที่ในการปฏิบัติตามกฎหมายบ้านเมือง 9. หน้าที่ไปใช้สิทธิออกเสียงเลือกตั้ง อำนาจอธิปไตย อำนาจอธิปไตย คืออำนาจสูงสุดในการบริหารประเทศ แบ่งออกเป็น 3 ฝ่าย มีสถาบันที่ใช้อำนาจอธิปไตยทั้ง 3 แทนประชาชนดังนี้ 1. อำนาจนิติบัญญัติ รัฐสภาทำหน้าที่ตรากฎหมายขึ้นใช้ในประเทศ 2. อำนาจบริหาร คณะรัฐมนตรี หรือรัฐบาลทำหน้าที่บริหารประเทศ 3. อำนาจตุลาการ ศาลทำหน้าที่พิจารณาพิพากษาคดี ความสัมพันธ์กันระหว่างอำนาจทั้ง 3 คือ อำนาจนิติบัญญัติ อำนาจบริหาร และอำนาจตุลาการนั้น มีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิด โดยที่รัฐธรรมนูญให้ความสัมพันธ์ของอำนาจทั้ง 3 สมดุลกัน ควบคุมซึ่งกันและกัน ไม่อยู่ภายใต้อิทธิพลของกันและกัน และเนื่องจากการปกครองระบอบประชาธิปไตย ตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ เป็นแบบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา
ขอบคุณวิดีโอดีๆนะคะ และเด็กๆอย่าลืมทบทวนกันเยอะๆนะคะ